สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ เต้าเจี้ยวยังอยู่ที่ยางยืดชีวิตพิชิตโรคนะคะ โดยที่ คลิปนี้นะคะจะเน้นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ แล้วก็กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังบริเวณนี้ค่ะ ที่มันชอบหย่อนยานนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ วิธีการนะคะจับยางลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวจะหันด้านหลังให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วค่อยๆยกยางขึ้น แขนขวานะคะ ยกขึ้นก่อนสูงๆแบบนี้นะคะ เป็นแนวตั้งฉากเลยค่ะ โดยที่ตัวเราตรงนะคะ ส่วนแขนด้านล่างนะคะ อยู่เฉยๆนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทำช้าๆ แล้วก็ทำอย่างน้อย เซตละ แปดถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ ทำสักสามเซตก็ได้นะคะ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ ไม่หย่อนยานนะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็ข้อไหล่นะคะ แข็งแรงด้วยนะคะ อ่า สลับทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ลักษณะเหมือนเดิมค่ะ ตัวตรงนะคะ แบบนี้นะคะ ไปบริหารบ่อยๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ